วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่กำลังใช้อยู่มาแนะนำนะครับ นั่นก็คือแว่น Ophtus นั่นเอง ใส่สบายเพราะขาแว่นของเขาเนี่ยบางที่สุดในโลกทำจากวัสดุที่มีความทนทานสูง ใส่เล่นเกมแล้วจะทำให้คุณสบายตา แถมยังช่วยถนอมสายตาอีกด้วย สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description และถ้าใส่โค้ด LCT ลงไปอีกเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มด้วยนะครับ เอยโยสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมแลนเซลอตนะฮะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสอนการใช้ Tap Strafe นะครับผม Tap Strafe คืออะไรนะครับ Tap Strafe ก็คือการที่เราเนี่ย เวลาวิ่งสไลด์ใช่ไหมครับ เราเป็นการโค้งหรือว่าเลี้ยวแบบหักศอกนั่นเองนะครับผม นี่อย่างนี้ เห็นไหมฮะ คือปกติเวลาเราวิ่งสไลด์ใช่ไหมครับ เวลาเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเนี่ย มันจะประมาณนี้ครับ เห็นปะคือมันจะไม่แบบไม่เลี้ยวหักศอกทีเดียวอ่ะ มันจะค่อยๆเลี้ยวนะครับผมแบบนี้ เนี่ยอย่างนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ Tap Strafe นะครับผม มันจะเป็นประมาณนี้นะ เนี่ยเห็นไหมครับผม มันจะแบบเลี้ยวหักศอกทีเดียวเลยนะครับ ซึ่งประโยชน์ของมันก็คือเอาไว้ใช้ outplay ศัตรูก็ได้นะครับผม หรือว่าเอาไว้ใช้เปลี่ยนทิศทางแบบฉับพลันนะครับ ไม่ว่าจะใช้ในส่วนของ jump pad นะครับ หรือว่าใช้ผสมผสานกับ wall bounce หรือว่า wall jump นั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะเห็นได้ว่าหน้าจอผมนะครับ ผมมีคีย์บอร์ดขึ้นมานะครับ ซึ่งคุณเนี่ยก็สามารถดูคีย์บอร์ดของผมประกอบไปด้วยได้นะครับ โอเคครับ ก็ก่อนที่จะมาเริ่ม Tap Strafe นะครับ ต้องมาปรับ setting กันก่อนนะ ก็มาที่ setting ครับ แล้วก็มาที่ Mouse and Keyboard นะครับผม มาตรงที่นี่ครับ Move forward ตรงนี้ครับ หรือว่าเดินด้านหน้า ซึ่งปุ่มนี้นะครับ ปกติปุ่มเดินด้านหน้าเราเนี่ยจะเป็นตัว W อันเดียวใช่ไหมครับ ซึ่งคีย์สองเนี่ยผมอยากใช้ add เลื่อน scroll เมาส์ขึ้นเข้าไปครับ ถามว่าทำไมต้อง add ตรงคีย์ลัดเลื่อน scroll เมาส์ขึ้นไปด้วยนะครับ เพราะว่าคีย์ลัดตัวนี้นะครับ มันจะช่วยทำให้คุณเนี่ย tap strafe ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ปรับตรงคีย์สองนี้เป็นเลื่อน scroll เมาส์ขึ้น หรือลงก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดแต่ขอให้เป็น scroll เมาส์เพราะมันจะทำให้คุณใช้ tap strafe ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ พอเราปรับเสร็จใช่ไหมครับผมเวลาเราเลื่อน scroll เมาส์ขึ้นเนี่ยเนี่ยมันจะเห็นไหมมันจะขยับมาข้างหน้านิดๆนะครับผมหรือถ้าใครเลื่อน scroll เมาส์ลงมันก็จะขยับมาด้านหน้าแบบนี้แหละนะครับ ซึ่ง tap strafe นะครับ step แรกก็คือเวลาเราวิ่งสไลด์ครับ ปกติเวลาวิ่งสไลด์ไปด้านหน้าเราจะกด W ค้างใช่ไหมครับเพื่อให้มันวิ่งสไลด์แล้วก็ไปด้านหน้าต่อ แต่ tap strafe นะครับผมให้เราเนี่ยเวลาวิ่งสไลด์แล้วกระโดดให้ปล่อย W ครับแล้วก็ให้กดปุ่มซ้ายหรือขวาแทนนะครับ เพื่อเป็นการเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับพร้อมกับเลื่อน scroll เมาส์ขึ้นที่เราได้ปรับเมื่อกี้นะครับ อ่ะยกตัวอย่างเช่น วิ่งสไลด์กระโดด อ่ะแบบนี้ครับ tap strafe เอาใหม่นะ วิ่งสไลด์กระโดด สังเกตตรงคีย์บอร์ดผมนะ วิ่งสไลด์กระโดดปล่อย W ถ้าคุณสามารถทำแบบเลี้ยวหักศอกได้แบบนี้แล้วเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็คือคุณทำ tap strafe ได้แล้วนะครับ เป็น tap strafe แบบ basic อย่างนี้นะครับ วิ่งสไลด์กระโดดเลี้ยวซ้าย scroll เมาส์แบบนี้ครับ วิ่งสไลด์กระโดดซ้าย scroll เมาส์แบบนี้ครับ ถ้าคุณทำได้แบบนี้แล้วนะครับ step ที่ สอง ก็คือเอามาประยุกต์ใช้กับเทคนิคอื่นๆนะครับผมอย่างแรกก็คือ wall bounce หรือว่า wall jump นั่นเองนะครับ เราสามารถใช้เจ้า tap strafe เนี่ยในการ wall bounce ได้นะครับผมโดยที่เราจะทำการ wall bounce ตรงนี้เลยนะครับอ่าแบบนี้นะครับผม ก็คือเราใช้ tap strafe ในการหักโค้งเงี้ยแล้วก็ให้มันตัวเนี่ยเราไปชิดกับไอ้ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด wall bounce ไปเลยนะครับ แบบนี้ฮะ อันนี้ก็ต้องฝึกกันนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณทำ tap strafe ได้แล้วคุณจะสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับ wall bounce ได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่ามันยากอยู่นะครับผม ก็คือวิ่งไป tap strafe แล้วก็ตอนที่คุณเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์อ่ะ ผมอยากให้คุณเลื่อนช้าๆนะครับ ไม่ใช่แบบฟรึบฟรึบอย่างเงี้ย มันไม่โอเคนะครับ ก็ค่อยๆเลื่อนอย่างเงี้ย เลื่อนแบบปกตินะครับ อย่างงี้ ไม่ใช่แบบอย่างงี้ไม่เอานะครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ฮะ อ่า อันนี้ก็เป็นการใช้ tap strafe นะครับผมมาประยุกต์ใช้กับ wall bounce นั่นเองนะครับ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับผมง่ายๆวิ่งแบบนี้ครับ อืม โอเค มากันที่ step ที่ สาม ครับ คือการใช้ tap strafe นะครับผมประยุกต์ใช้กับ jump pad ของ Octane นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่า tap strafe เนี่ยมันเอาไว้เปลี่ยนทิศทางแบบฉับพลัน หรือว่าโค้งหักศอกเลี้ยวหักศอกอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งไอตัว jump pad ของ Octane เนี่ยเราสามารถใช้ tap strafe เพื่อที่จะเปลี่ยนทิศทางได้นะครับ ปกติเวลาเราจะใช้เจ้า jump pad ของ Octane โดดแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะฮะเห็นไหมครับ คือมันจะไม่เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาโดยตรงโดยทันทีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้ tap strafe เนี่ยมันจะเลี้ยวทันทีนะครับ ยกตัวอย่าง อ่า แบบนี้ฮะ อ่า เห็นไหมครับ คือเราวิ่งตรงๆ แล้วเราใช้ tap strafe คือมันจะหักซ้ายทันทีเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นเทคนิคที่ต้องบอกว่าเอาไว้ outplay ศัตรูนะครับ หรือว่าเวลาเราหนีแล้วเล่น Octane อย่างนี้ใช่ไหมครับ วางปุ๊บแล้วเราก็ tap strafe หลบไปอีกมุมหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับผม ซึ่งมันมีประโยชน์มากนะครับ main Octane เนี่ยควรที่จะทำ tap strafe ให้เป็นนะครับ เพราะมันจะมีประโยชน์ในการเล่นแบบมาก ๆเลยนะครับผมแบบนี้นะ เนี่ยเห็นไหมครับ แล้วคือ Jump pad ของ Octane เนี่ยมันสามารถ double jump หรือว่ากระโดดได้ สอง จังหวะใช่ไหมครับ จังหวะแรกเนี่ยก็คือกระโดดรอบแรก แล้วรอบที่ สอง ก็คือกลางอากาศใช่ไหมซึ่งจังหวะที่ สอง กลางอากาศเราก็ใช้ tap strafe ได้ด้วย เหมือนกับว่าเราใช้ tap strafe สอง จังหวะนั่นเองนะครับ อ่านี่ครั้งที่ หนึ่ง นะครับ ครั้งที่ สอง tap strafe หนึ่งรอบเปลี่ยนทิศทาง อ่าก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ tap strafe ประยุกต์ใช้กับ jump pad นะครับผมอ่าดูใหม่ รอบที่ หนึ่ง นะจ๊ะ รอบที่ สอง อ่าก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ tap strafe ซึ่งมันมีประโยชน์มาก ๆ ครับ เนี่ย โดดเปลี่ยนทิศทางแบบทำให้ศัตรูมันมึนงงอ่ะ เอาง่ายๆนะครับผม โอเคมาที่ตัวละครที่ สอง ที่ผมคิดว่าควรจะทำ tap strafe ให้เป็นหรือว่าใครเป็น main นะครับ นั่นก็คือ Pathfinder นั่นเองครับ จริงๆเนี่ย tap strafe เนี่ย ผมคิดว่าไม่ว่าคุณจะ main ตัวไหนนะครับ ก็ควรจะทำให้เป็นนะครับ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับผม อย่างเช่นเจ้าตัว Pathfinder นี้นะครับ เวลาเราซิปอะเอ้ยสลิงอย่างนี้ครับ ใช้ tap strafe เปลี่ยนทิศทางฉับพลันแบบนี้ก็ได้นะครับผม ซึ่งมันก็จะทำให้มันเหมือนกับเป็นการ control ทิศทางให้เปลี่ยนแบบฉับพลัน แล้วทำให้ศัตรูแบบเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยมึงมึงไปตรงนั้นได้ไงวะ อะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคดูอีกรอบนะครับสำหรับการใช้ grapple ของ Pathfinder แล้วก็ควบคู่ไปกับ Tap Strafe นะครับผม เดี๋ยวรอ cooldown แป๊บหนึ่งนะ กดสไลด์ครับ แล้วก็ tap strafe นี่เป็นไงฮะ คือเราหักโค้งแบบฉับพลันน่ะนะครับผม ซึ่งมันก็จะส่งผลนะ เวลาเราเล่นน่ะ เวลาเราหนีนะครับ เวลาเราเข้าปะทะอย่างเงี้ยใช้ tap strafe เข้าก็ได้นะครับผม ซึ่งมันมีประโยชน์มากนะครับ ผมอยากให้คุณผู้ชมทุกคนเนี่ยลองทำดูนะครับผม ซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะ จะยากตอนช่วงแรก ๆ ที่เราเนี่ยจะต้องปรับตัวนะครับผมแบบคือ muscle memory อ่ะหรือว่ากล้ามเนื้อเรามันจะชินกับการวิ่งสไลด์แล้วก็กด W ค้างใช่ปะแต่คราวนี้เราต้องฝืนธรรมชาติตัวเองโดยที่การเวลาเราใช้ tap strafe เนี่ยเราต้องปล่อยตัว W แล้วกดซ้ายแล้วก็scroll เมาส์ไปอย่างเงี้ยแทนนะครับผม มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปฝึกทำกันดูนะครับ และก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผมและสล็อตมีเท่านี้ครับ เจอกันเมื่อเราเจอกันไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บนะจ๊ะ
Okay, hold up, wait a minute, all good just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, cause I'm not a doctor. Go, why is you lying?